ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสองตัวบนนะครับตรงๆสี่ชุดนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังห้างวดนะครับเป็นสถิตินะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับบวกได้หนึ่ง นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือ เลขห้า นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหก แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่สี่หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับห้าบวกเก้าบวกหกบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่นะครับ นะครับยี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สี่บวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้ห้า นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือ เลขห้าเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขหก บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ หก หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับห้าบวกหกบวกหกบวกสี่บวกสี่บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปดนะครับ นะครับยี่สิบแปดนะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม นะครับแปดบวกหนึ่งแต้มนะครับ ก็จะได้เก้านะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ทำการจับคู่นะครับผม นะครับก็จะได้สี่แปด นะครับสี่เก้านะครับ ห้าแปดนะครับ ห้าเก้านะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่ชุดสี่คู่นะครับ ผลที่ออกนะครับผมสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ ห้า แปดนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสองบวกแปดบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเจ็ดนะครับ นะครับสิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม เจ็ดบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้แปด นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขสามเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบบน นะครับ สิบบนก็คือเลขห้านะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขสามนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกห้าบวกแปดบวกสามบวกสามบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ นะครับยี่สิบห้านะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ห้าบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้หก นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับ นะครับจับคู่นะครับผมก็จะได้เจ็ดห้านะครับ เจ็ดหกนะครับ แปดห้านะครับ แปดหกนะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ แปด หก นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เข้าตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขห้า แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแปดบวกสองบวกห้าบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเก้านะครับ นะครับสิบเก้านะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สิบ นะครับก็จะได้เลขศูนย์นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขแปดนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขห้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแปดบวกแปดบวกห้าบวกสามบวกสามบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบนะครับ นะครับสามสิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้หนึ่ง นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ตัวนะครับ ก็ทำการจับคู่นะครับผมก็จะได้เก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า หนึ่งนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลขห้า บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับห้าบวกสามบวกเก้าบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สองนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขห้า เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบบน นะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง ครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสองบวกสองบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบนะครับ นะครับสามสิบนะครับแล้วก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่ง นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ตัวครบนะครับผม นะครับจับคู่นะครับก็จะได้หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่งนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับก็จะออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผม ก็คือเลขเก้า บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกแปดบวกแปดบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ นะครับยี่สิบเก้านะครับแล้วก็จะได้เลขเก้านะครับ มาหนึ่งตำแหน่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้สิบ นะครับผมนะครับแล้วก็จะได้เลขศูนย์นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ ก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ดนะครับ นะครับสามสิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม เจ็ดบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้แปดนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งสี่ตัวเด่นนะครับ นะครับผม จับคู่นะครับก็จะได้เก้าเจ็ด นะครับ เก้าแปดนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์แปดนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า เจ็ด นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เข้าตรงๆนะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ บางทีก็เขียนผิดเขียนถูกนะครับบางทีก็หลงหน้าหลงหลัง นะครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหก กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับหลักแสนนะครับผมก็คือเลขเก้า บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเอ็ด นะครับ นะครับสามสิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับ มาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สองนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขเก้า เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยสาม คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกแปดบวกแปดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบหกนะครับ นะครับสี่สิบหกนะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ หกบวกอีกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เจ็ดนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งสี่ตัวเด่นนะครับผม นะครับจากนั้นนะครับจับคู่นะครับผมก็จะได้ หนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับ สอง หกนะครับ สอง เจ็ดนะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ นะครับก็รอลุ้นนะครับรอผล ในงวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครับผม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับสองหกสองเจ็ดนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ